ต้อโซโตฮอฮาโตฮอฮาโตฮอฮาชาอาโซชาอาโซชาอาโซซาโรโซซาโรโซซาโรโซซาข้อต้อซาข้อต้อซาข้อตอซาโรโด ซาโรโดซาโรโดซาคอโซซาคอโซซาคอโซตาโดโซตาโดโซตาโดโซโซดาชาโซดาชาโซดาชายาโตโดยาโตโดยาโตโด